สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายพามาเฮ็ดต้มไข่หวานน้ำมะพร้าวอ่อนจ้ะ อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวอ่อนเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อน ใส่เกลือจักหน่อย น้ำตาลทัพพีหนึ่งพอเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าน้ำมะพร้าวอ่อนก็ทรงสิหวานๆ อยู่พี่น้อง คนให้น้ำตาลละลายเนาะ ใส่ไข่ลงไปจ้ะบัดนี้ หน่วยเดียวพอพี่น้องมื้อนี้ ได้แล้วจ้ะ ต้มไข่หวาน เนี่ยพี่น้อง น่ากินบ่ มาจ้ะ มากินนำกัน